มีพัดลมส่วนตัว
เบอร์สามไปเลยเบอร์สาม
เบาๆหน่อยนะครับ
คนเลือดน้อยนะอย่างเงี้ย
เป็นผู้ สืบสาย ฟ้า ชาย กษัตริย์ โอรสราช ไม่บกพร่อง ทุกคนยกย่อง ให้ เป็นใหญ่ คงไม่มีใคร คู่เข็น เป็นร่มโพ โบกพัด ให้มวล ญาติร่มเย็น
หยุดไปหลายคืนเลย งัดแป้งออกมาผัดหน้าลาขึ้นเลยแป้ง
ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
รับรางวัล
นี่คือพลังความรักความเมตตาที่มอบให้ กับพระเอกดีจาก จังหวัดนครปฐม น้องแรงนำชัย ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจมอบให้กับดาวตลกคู่ใจลูกหมีโพทอง
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่หนุ่มมาก
ขอบคุณครับ
อากาศหนาวแล้วฟังออกปากเชียว
ขอให้รางวัลเป็นแนวแบบนี้
ก็ปากเอง เออโอ้พี่นามาด้วย
โอ้โหขอบคุณพี่สาวครับ
ขอบคุณที่ใจดี
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ขอให้ร่ำรวยสวยขึ้นตลอด